ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับกับผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับผมคลิปนี้แวะมาพูดคุยกันเล็กน้อยนะฮะเนื่องจากว่าผมได้รับวัสดุนะครับปริศนามาจากประเทศจีนเถดึม หน้าตาเป็นประมาณนี้นะฮะก็เขาส่ง message มาหาผมประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่แล้วว่า มีวัสดุเนี่ยส่งมาถึงผมนะครับแล้วก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมไว้ลงแค่ว่าประเทศจีน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีข่าวว่าคนจีนมันโกงเงินใช่ไหมครับสั่ง pre-order แล้วส่งสินค้ามามั่วๆอะไรเงี้ยผมก็นึกว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยแล้วเรียกเก็บเงินปลายทางนะครับก็เป็นข่าวดังอยู่เหมือนกัน 2-3 อาทิตย์ที่แล้วคนโดนโกงไปหลายคนเหมือนกันนะฮะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นพวกนั้นหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีคนมาส่งวัสดุผมจะถามเขาหน่อย ก็ผ่านมา 2-3 อาทิตย์ก็เป็นเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะฮะของวันที่ on air คลิปเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่โทรมาหาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะเข้ามาส่งของนะจากประเทศจีนเขาบอกแค่นี้ครับผมว่าเออไหนๆมันจะมาแล้วก็มาเลยเราจะได้ศึกษาวิธีการโกงของมันด้วย <laughs> ว่ามันโกงอะไรกันยังไงวะอะไรเงี้ยพอเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับเขาก็เอากล่องนี้มาให้ ผมยังไม่รับของผมก็ถามว่ามันมาจากที่ไหนมาจากใครมันคืออะไรรู้ไหมนะฮะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเขาเลยแกะไอ้เนี่ยมันเป็นรายละเอียดการขนส่งสินค้าเนี่ยใบเนี้ยนะครับออกมาอ่านเดี๋ยวนั้นเลยให้ผมดูด้วยนะฮะ บอกแค่ว่ามาจากประเทศจีนและมาจาก Google อ้าวมาจาก Google ก็มีไม่กี่อย่างครับจดหมายเชิญไปงาน <laughs> นู่นนั่นนี่เดี๋ยวนี้ก็ส่งเป็นเมลแล้วเนาะไอ้อะไรพวกนี้ไม่ค่อยส่งละ2คือของขวัญนะครับแต่ของขวัญที่ผมไม่เคยได้เพราะว่า Subscribe เราไม่ได้เยอะนะครับอันที่3คือเป็นพวกโล่ทั้งหลายแหละก็เดาไม่ยากก็น่าจะเป็นโล่อันนี้ติ๊งต่างไว้ก่อนว่าน่าจะเป็นโล่นะครับผมก็ได้ทำการแกะมาแล้ว นะครับด้านหัวนะครับแต่ว่าอัดคลิปดีกว่าเพราะว่า ถ้ามันเป็นของรางวัลจาก YouTube หรือ Google จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าเพื่อนๆทุกคนมีสิทธิ์ที่จะลุ้นไปพร้อมกับผมเพราะว่า ถ้าเกิดไม่มีคนติดตามไม่มีเพื่อนๆเนี่ยก็ไม่มีทางได้ไอ้ปุ่มนี้มาหรอกนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราเปิดเลยก็แล้วกันนะครับก็เราสันนิษฐานว่าเป็นปุ่มนะฮะมันก็น่าจะใช่แหละนะ Google ไม่เคยส่งอะไรมาให้ผมนะฮะนอกจากหนังสือเชิญกับ ก็หนังสือเชิญอย่างเดียว <laughs> นะแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับการทำช่องด้วยนะฮะโอเคนะฮะเขาก็ซีลมานะเป็นกล่องนี้นะครับชึบ โอเคสัญลักษณ์ YouTube ชัดเจนน่าจะเป็น Silver Button นะครับ แล้วก็กล่องเขาก็ใส่พวกไอ้กันไอ้นี่มาด้วยนะกันกระแทกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คนขนส่งนะครับต้นทางเป็น FedEx เห็นใช่ไหมครับ FedEx นะครับแล้วก็ในประเทศไทยนี่เป็น Kerry Express นะครับมาส่งนะครับทาดาม โอเคครับเปิดกันบ้างครับผม ช่องอื่นเขาไป 4-5 ล้านแล้วช่องเราเพิ่ง 2-3 แสน แล้วก็ยังคงอยู่แค่นี้ไปอีกนาน <laughs> นะครับ นี่อ่ะเปิดกันเลยก็แล้วกันนะครับ เปิดไปพร้อมกันเปิดไปพร้อมกัน นะฮะ ไม่มีคนอัดคลิปด้วยนะฮะต้องตั้งกล้องถ่ายเองก็ลำบากลำบากนะครับ ชึบโอเคนะฮะข้างในนี้จะเป็นยังไงเอ่ยลุ้นไปพร้อมกันครับ 1 2 3ดูพร้อมกันครับชวบอ้าวเดี๋ยวนะฮะมีจดหมายงั้นขออ่านก่อนแล้วกันนะครับ brief นะฮะ ไป YouTube ก็เก็บไว้ก่อนนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็เดี๋ยวขอแปลคร่าวๆแล้วกันนะฮะก็คืออ๋อเรา ทำ YouTube มานะครับจนมีคนติดตามครบ 100,000 ชัดเจนอันนี้ Silver Button แน่นอนนะครับแล้วเขาก็บอกว่าตึ๊ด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  โอเคก็เป็นข้อความเกี่ยวกับสรุปแล้วก็ให้กำลังใจเราในการทำ YouTube ต่อนะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราลุ้นกันนะฮะนี่มันคงอยู่ในนี้แหละเป็นไปอะไรไม่ได้แล้วนะฮะนอกจากปุ่มเงินนะครับดูพร้อมกันเลยครับผมเอา1 2 3แชมกลับหัวด้วยไม่เป็นไรครับ โอเคนะครับอยู่ในพลาสติกเรียบร้อยนะฮะ โอเคชื่อถูกไหมถูกนะครับ Shorty Bluejova นะฮะนี่ ได้กับเขาสักทีนะครับนี่นะครับถูกต้องแล้วนะฮะก็นั่นแหละสั้นๆขอบคุณจริงๆจากใจนะครับรางวัลนะครับเดี๋ยวจะมีการจัดกิจกรรมแจกของที่ผมไปญี่ปุ่นมาเมื่อเดือนที่แล้วยังไม่ได้จัดนะครับก็เดี๋ยวจะจัดเร็วๆนี้นะครับเพราะนั้นก็ติดตามที่เว็บไซต์แฟนเพจของเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะตอนนี้ผมพัฒนาเว็บไซต์กับแอปพลิเคชันอยู่นะครับก็จะเป็นรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับเกมนะครับและเกี่ยวกับผมด้วยเพราะว่าผมจะรวบรวมทุกอย่างที่ผมทำไว้ก็คือผมทำหลายอย่างไงไม่ว่าจะเป็นเว็บ Facebook YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะก็คือทำหลายอย่างมากและทีนี้คือเวลาที่ผมแชร์หรืออะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันเกิดการซ้ำซ้อนข้อมูลค่อนข้างเยอะผมเลยคิดว่าผมทำทีเดียวดีกว่าคือทำใส่ในไอแอปของผมเนี่ยทำใส่ในเว็บของผมเนี่ยทีเดียวจบนะครับแล้วก็จะรวบรวมข้อมูลที่จำเป็นนะฮะให้กับเพื่อนๆดูนะครับนี่ก็คือจะเป็นโครงการแรกที่ผมพัฒนาขึ้นมาด้วยตัวเองนะไม่ได้จ้างใครนะครับแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะทำผลงานไปเรื่อยๆนะแล้วก็จะสร้างสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันแล้วกันบ๊ายบายครับบ๊ายบาย